อ่ะ วันนี้เนี่ยพี่จะมาอัดคลิปแก้ไลฟ์ไลฟ์นี้นี่แหละข้อไอ้สองข้อสอบแนวใหม่เนี่ยที่ถ้าน้องทำได้เนี่ยโอกาสสอบติดเพิ่มสามเท่าเพราะว่าคลิปที่พี่ไลฟ์ไปเนี่ยหน้าเพจเนี่ยมัน มีการกระตุก ประมาณนึงเลยแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่พี่สอนเองเนี่ยมันไม่มั่นใจมันรู้สึกว่าตัวเองแม่งสอนไม่ดีสอนไม่รู้เรื่องก็เลยตัดสินใจไลฟ์เสร็จปุ๊บลบแล้วก็เดี๋ยวมาอัดคลิปให้ใหม่เหมือนกับที่สอนไปในไลฟ์เลยโอเคเนาะงั้นเราเริ่มกัน จำจำลองว่าแบบเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์ไลฟ์ปกติเลยนะเออแต่แค่มาอัดคลิปแยกเฉย หัวข้อก็คือทำสองข้อสอบแนวใหม่ได้ เพิ่มโอกาสสอบติดสามเท่า คือไอ้คำว่าข้อสอบแนวใหม่ที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นข้อสอบแนวโจทย์ปัญหา ซึ่งมันออกแน่นอน แล้วไอ้เจ้าข้อหนึ่งเนี่ย ที่มาจากท้ายบทสสวทเนี่ย มันออกมาแล้วในคณิตสามัญปีล่าสุดซึ่งมันให้เวลาทำข้อละสามทีแต่ออกมาแล้วนะแต่ออกมาแล้ว แนวนี้พี่จะบอกว่าคล้ายสามัญล่าสุด คล้ายสามัญล่าสุด ที่เขาเรียกว่าแนวประยุกต์ งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมันเป็นยังไงแล้วที่พี่ชัวร์และ confirm ว่าโอกาสที่น้องจะสอบติดมันจริงๆมันมากกว่าสามเท่าเลยซ้ำเพราะว่าแนวนี้มัน มันออกแน่ๆร้อยล้านเปอร์เซ็นต์มันออกแน่นอน อ่ะ ดูกัน เขาบอกว่า ช่างตัดเสื้อเนาะ เขาซื้อผ้ามาทั้งสิ้นเนี่ย หกร้อยบาท แสดงว่าช่างตัดเสื้อคนนี้ มันซื้อผ้ามาเนี่ยหกร้อยบาท น้องว่าหกร้อยบาทเนี่ย มันเป็นราคาขายหรือมันเป็นมันมันเป็นราคาขายหรือมันเป็นเงินที่เขาลงทุน ช่างตัดเสื้อสมมติเราเป็นช่างตัดเสื้อนะไปซื้อ ซื้อผ้ามาแสดงว่ามันคือเงินที่เขาลงอะไรคุณน้องมันคือเงินที่เขาลงทุนเพราะฉะนั้นช่างตัดเสื้อคนนี้ ลงทุนซื้อมาเท่าไหร่ ลงทุนซื้อผ้าอะไรหกร้อยบาทอ่านี่คือต้นทุนนะโอเคขออนุญาตเขียนอย่างนี้กันนะคนนี้เรียกว่าต้นทุนเพราะว่ามันลงทุนไปหกร้อยบาท อ่าต้นทุนหกร้อยบาท มันมันไม่ได้บอกนะซื้อมาเท่าไหร่ แต่บอกแค่ว่าซื้อไปหกร้อยบาท แล้วมันมันไม่ได้บอกว่าซื้อมากี่เมตรแต่บอกเฉยๆว่าซื้อมาหกร้อยบาทแล้วอยู่ดีก็บอกว่าตัดเก็บไปห้าเมตร ที่เหลือขายไปในราคาสูงกว่าต้นทุนเมตรละสิบบาทได้กำไรอ่ะโอเค ประเด็นก็คือน้องจะต้องมีการสมมติตัวแปร แล้วตัวแปรที่น้องต้องสมมติ ตัวแรกนะ คือ ผ้าที่น้องซื้อมา มันไม่ได้บอกไงมันบอกแค่ว่าตัดเก็บไว้ห้าเมตร แสดงว่าน้องจะต้องสมมติว่า ผ้าที่น้องซื้อมาตอนแรกเนี่ย พี่ให้ซื้อมา x เมตรแล้วกัน พี่ให้ซื้อผ้ามา x เมตร อ่าพี่ให้ซื้อผ้ามา x เมตร ราคาหกร้อยบาท ไอคนนี้คือต้นทุนนะ ต้นทุนหกร้อยบาท ต้นทุนหกร้อยบาท โช x เมตรไม่รู้กี่เมตรแต่รู้ว่าต้นทุนที่มันลงเงินทั้งหมดหกร้อยบาท ถ้าพี่อยากรู้ต้นทุนต่อหนึ่งเมตรล่ะพี่ก็ต้องทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ว่าถ้าพี่ซื้อผ้ามาหนึ่งเมตรเนี่ย ต้นทุนมันจะกี่บาท ก็เอาหนึ่งมาคูณหกร้อยแล้วย้ายเจ้า x มาหาร แสดงว่าต้นทุนน่ะ มันจะเป็นหกร้อยส่วน x บาท ไอ้หกร้อยส่วน x บาทมันคือต้นทุนต่อหนึ่งเมตรของใครอะไรคนนี้ไว้นะ มันคือต้นทุนต่อหนึ่งเมตร คนนี้คือต้นทุนต่อหนึ่งเมตร ไม่ใช่ราคาขายนะ คือราคาทุนที่เขาซื้อมาต่อหนึ่งเมตร ราคาหกร้อยส่วน x บาท ต่อ แล้วเขาบอกว่าตัดเก็บไว้ห้าเมตรพี่จะแปลแต่ละอันไปเรื่อยๆนะพี่จะไม่อ่านรวดนะเดี๋ยวพี่มึน ตัดเก็บไว้ห้าเมตรแสดงว่าตอนแรกน้องอ่ะมีผ้า x เมตร ไม่รู้กี่เมตรนะมี x เมตรแล้วตัดเก็บไว้เฮ้ย ถ้าน้องตัดเก็บไว้เนี่ยแสดงว่าผ้าที่เหลือของน้องอ่ะ มันจะต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันก็ต้องลดลงเลย ตอนแรกน้องมีผ้า x แล้วน้องตัดทิ้งไปห้าเมตรตัดเก็บไปห้าเมตรแสดงว่าผ้าน้องต้องลดลงมันจะเหลือ x ลบห้า อีเนี่ย คือผ้าที่เหลือ คือผ้าที่เหลือ อ๋อไหมตอนแรกตอนแรกมี x ตัดไปห้าเมตรเหมือนเหมือนสมมติตอนแรกน้องมีผ้าสิบเมตร น้องอ่ะตอนแรกน้องมีผ้ายี่สิบเมตร น้องตัดเก็บไปห้าเมตรแสดงว่าน้องต้องเหลือผ้าสิบห้าเมตรไอ้สิบห้าเมตรก็มาจากผ้าทั้งหมดลบกับผ้าที่ตัดผ้าทั้งหมด x ลบกับผ้าที่ตัดห้ามันก็ต้องเหลือ x ลบห้าเมตร นี่คือผ้าที่เหลือ ไอ้ไอ้นี่คือตัวเลขที่พี่สมมตินะขอค่าทิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องจะเหลือผ้าทั้งหมดตอนนี้นะ น้องจะเหลือผ้าทั้งหมด x ลบห้าเมตร คนนี้จะเป็นผ้าที่น้องเหลือ เพราะว่าน้องตัดไปแล้วห้าเมตร แล้วเขาบอกว่าที่เหลือเนี่ย มันจะขายไปในราคาที่สูงกว่าต้นทุน เมตรละสิบบาทคือเอาง่ายๆเลยนะ คือไอไอที่เหลือเนี่ย ไม่รู้เหลือกี่เมตรเนี่ย มันเราเราเหลือ x ลบห้าเมตรถูกต้องไหม แต่ว่า ราคาขายเนี่ย เขาบอกว่า เขาจะขายที่เหลือเนี่ย ที่เหลือเขาจะขายไปในราคาสูงกว่าต้นทุน เมตรละสิบบาท ทีนี้เอาแบบนี้ จากคำพูดเนี้ย เดี๋ยวดูนะดูดูนะจากคำพูดเนี้ย เขาบอกว่าผ้าที่น้องเหลือเนี่ย เขาจะขายไปในราคาขายไปในราคาแสดงว่าเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับเจ้าราคาขายแหละ อ่าอันนี้มาขั้นตอนที่เจ้าราคาขายแหละ ขายไปในราคาสูงกว่าต้นทุนเมตรละสิบบาท สูงกว่าต้นทุนเมตรละสิบบาท จากคำพูดนี้แสดงว่าถ้าน้องมีผ้าหนึ่งเมตรเนี่ย น้องจะต้องขายละมันมันเมตรละเมตรละก็คือหนึ่งเมตรถูกต้องปะใช่ไหมสูงกว่าต้นคือตอนหนึ่งเมตรอะ ถ้าน้องมีผ้าหนึ่งเมตรเนี่ย น้องจะต้องขายไปในราคาที่สูงกว่าต้นทุนซึ่งต้นทุนต่อหนึ่งเมตรอะ มันคือหกร้อยส่วน x บาทแต่เวลาขายอะมันจะต้องเอากำไรด้วยไงมันก็เลยขายสูงกว่าต้นทุนนะ เมตรละสิบบาทน้องก็เอาไอ้เจ้าหกร้อยส่วน x อะ ไอ้นี่คือต้นทุนตอนหนึ่งเมตรที่น้องซื้อมาแต่มันขายสูงกว่าสิบบาทเพราะกูอยากได้กำไรก็บวกอีกสิบบาท แสดงว่าหนึ่งเมตรนะน้องจะขายหกร้อยส่วน x บวกสิบบาท แต่เอาจริงๆนะ ผ้าน้องใช่เหลือหนึ่งเมตรป่ะ ไม่ใช่ ผ้าน้องเหลือ x ลบห้าเมตรถ้าผ้า x ลบก็มุกเดิมเทียบบัญญัติไตรยางศ์ถ้าผ้าน้องเหลือ x ลบห้าเมตร น้องจะขายไปในราคาเอา x ลบห้ามาคูณกับอีก้อนนี้แล้วหารด้วยหนึ่งคูณก่อนก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่า x ลบห้า ไปคูณกับหกร้อยส่วน x บวกสิบหารด้วยหนึ่ง หนึ่งขอไม่เขียนได้ปะเพราะว่ามันก็ได้เท่าเดิมถูกไหมปะ แสดงว่าก้อนเนี้ยที่พี่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ย มันคือราคาขายทั้งหมดแหละ มันคือราคาขายทั้งหมดแหละ ราคาขายทั้งหมดแหละ และเขาก็บอกว่า พอ พอจากบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเขาก็บอกอีกว่า พอผ่านกระบวนการทั้งสิ้นเนี่ย ซื้อผ้ามาหกอ่าซื้อผ้ามาหกร้อยบาทเนี่ย ตัดเก็บไว้ห้าเมตรเนี่ยแล้วก็เอาไปขายที่สูงกว่าต้นทุนสิบบาทเนี่ย ปรากฏว่าพอมันผ่านกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันได้กำไรแปดสิบบาท คนนี้หัวใจสำคัญเลยน้อง น้องดอกจันเนี่ยเลย คนนี้หัวใจสำคัญเลย กำไรแปดสิบบาท ทำไมวะพี่ เพราะว่าเวลาที่น้องเจอกำไร น้องจะต้องนึกถึงสมการหนึ่ง ที่ชื่อว่ากำไรเท่ากับราคาขายลบต้นทุน กำไรคือราคาขาย ลบกับต้นทุน แล้วราคาขายเนี่ย เราหามาแล้ว ก้อนนี้คือราคาขายทั้งหมด ซึ่งมันจะเป็น x ลบห้า คูณกับหกร้อยส่วน x บวกคนนี้จะเป็นราคาขายทั้งหมด แล้วต้นทุนต้นทุนคือเงินที่น้องลง น้องลงไปหกร้อยบาทเนี่ยเนี่ยคือต้นทุน น้องก็ลบกับหกร้อย แล้วเท่ากับแปดสิบแล้วน้องก็แก้สมการจบแล้ว อ๋อใช่ไหม พี่ว่าเอาตัวเลขอะไปรวมกันเอาลบหกร้อยไปรวมกับแปดสิบ น้องจะได้หกร้อยแปดสิบ ฝั่งซ้ายก็เป็น x ลบห้า ไปคูณกับหกร้อยส่วน x แล้วก็บวกสิบอ๋อใช่ไหม ทีนี้พี่ขออนุญาตดูเฉพาะก้อนนี้นะ มันคือเศษส่วนถ้าเศษส่วนจะบวกกันได้ตัวส่วนต้อง ต้องเท่ากัน แสดงว่าไอ้สิบคนเนี้ย พี่จะต้องคูณ x ส่วน x เพื่อให้ส่วนของพี่อะรวมเป็น x คนแรกเป็นหกร้อยเหมือนเดิมแต่อีกคนนี้มันจะเป็น สิบ x น้องอ๋อใช่ไหม แล้วก็ค่อยไปคูณกับ x ลบห้าก้อนข้างหน้า เท่ากับหกร้อยแปดสิบ ทีนี้ฟังนะ คือเวลาน้องแก้สมการเนี่ยน้องจะต้องไม่ชอบตัวส่วน แล้วเวลาไม่ชอบตัวส่วนน้องจะต้องย้ายเขาอะ ขึ้นไปคูณ เพื่อการกำจัดตัวส่วน น้องก็จะเหลือ x ลบห้า คูณกับหกร้อยบวก สิบ x แล้วก็เท่ากับ หกร้อยแปดสิบ x อ๋อใช่ไหม ทีนี้ถ้าน้องจะกระจาย x ลบห้าเข้าไปในวงเล็บมันได้แต่ว่าเลขมันเยอะ แต่พี่สังเกตว่าคนนี้ เลขที่เป็นตัวร่วมของคือเลขสิบน้องสามารถดึงเลขสิบออกมาได้ มันจะเหลือเป็นหกสิบบวก x อีกก้อนข้างหน้าก็เหมือนเดิมที่ชื่อว่า x ลบห้า อีกก้อนนี้ก็เหมือนเดิม หกร้อยแปดสิบ x แล้วสิบคูณอยู่มันย้ายเหมือนน้องตัดศูนย์ทั้งคู่อะเอาง่ายๆเลยเหมือนน้องตัดศูนย์ทั้งคู่อะ แสดงว่าด้านซ้ายน้องจะเหลือ x ลบห้า ไปคูณกับหกสิบบวก x ส่วนฝั่งขวาก็คือ หกสิบแปด x ทีนี้พี่ว่าง่ายแหละ งานเราสบายนะเลขไม่ได้น่าเกลียดเหมือนเมื่อกี้ละ น้องก็กระจายคูณ มันจะได้ หกสิบ x แล้วก็บวก x กำลังสอง หกสิบ x บวกกับ x กำลังสองแล้วลบห้ากระจายบ้างเป็นลบสามร้อย ลบ ห้า x อีฝั่งเนี้ยก็ได้ หกสิบแปด x เหมือนเดิม แล้วน้องก็จะได้ x กำลังสอง หกสิบ x เจอกับลบ ห้า x มันจะได้บวก ห้าสิบห้า x แล้วก็ลบสามร้อยไอ้ฝั่งขวาก็เป็น หกสิบแปด x หกสิบแปด ย้ายมาลบกับห้าสิบห้านะมันจะเหลือลบ สิบสาม x แล้วก็ไปลบสามร้อยคนนี้ก็ x กำลังสองเหมือนเดิม เท่ากับศูนย์ น้องก็ต้องแยกตัวประกอบว่าใครที่มันคูณกันได้สามร้อยและบวกกันได้ลบสิบสาม ซึ่งพี่แนะนำถ้านึกไม่ออกพี่หารสั้นเอาสามร้อยนี่แหละมาหารสั้น มันจะได้หนึ่งร้อยเพราะพี่ใช้สามนะสามหารตรงตัวหารตรงตัวอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เพราะสามกับหนึ่งร้อยไม่ได้ห่างกันสิบสาม แล้วก็ต้องไปต่อ สอง สองห้าสิบ คู่นี้ได้หกอะก็ก็ยังไม่ใช่เพราะว่ามันต้องห่างกันสิบสามงั้นก็ต้องไปต่ออีกสอง จะได้ยี่สิบห้า พี่ว่าจบแล้ว เพราะว่าถ้าน้องเอาสามคูณสองคูณสองอะ คู่นี้มันจะได้สิบสอง ซึ่งถ้าน้องเอาสิบสองคูณกับยี่สิบห้าเนี่ยมันจะต้องได้สามร้อยเพราะฉะนั้นตัวประกอบของสามร้อยอ่ะมันก็อาจจะได้สิบสองคูณกับยี่สิบห้าแล้วที่พี่เลือกคู่นี้เพราะว่าเขาห่างกันสิบสาม โจทย์ต้องการห่างกันสิบสามเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นลบสิบสามเนาะน้องก็ต้องแยกเป็น x ลบยี่สิบห้า แล้วก็ x บวกสิบสองเท่ากับศูนย์ แสดงว่าค่า x ของน้องอ่ะมันจะได้ยี่สิบห้ากับลบสิบสอง แต่ว่า x เนี่ยมันคือ จำนวนผ้าที่น้องซื้อมา เพราะเรากำหนดแล้วว่าซื้อผ้ามา x เมตร แสดงว่าเจ้า x อ่ะมันคือจำนวนผ้าที่น้องซื้อมามันติดลบไม่ได้ซื้อผ้ามาลบสิบสองเมตรมันไม่มีอยู่แล้ว แสดงว่าน้องซื้อผ้ามา ยี่สิบห้าเมตร ซื้อ ผ้ามายี่สิบห้าเมตร เราก็เลยสรุปได้แล้วว่า ซื้อผ้ามายี่สิบห้าเมตร ราคาก็คือมันลงทุนไงราคาหกร้อยบาท ราคาหกร้อยบาท ดูโจทย์ถามนะ โจทย์ถามว่า ช่างตัดเสื้อซื้อผ้ามาราคาเมตรเขาอยากรู้ว่าต่อหนึ่งเมตร ไม่ไม่ได้ตอบหกร้อยนะหกร้อยมันคือยี่สิบห้าเมตรเขาอยากรู้ต่อหนึ่งเมตรน้องก็เทียบมันจากตายางว่าเฮ้ยถ้าน้องซื้อผ้ามาต่อหนึ่งเมตรเนี่ย ราคาจะเท่าไหร่น้องก็เอาหนึ่งไปคูณหกร้อยแล้วเอายี่สิบห้าไปหาร น้องก็จะได้ว่าหกร้อย หารในยี่สิบห้า อ่ายี่สิบห้าหารหกร้อยยี่สิบห้าสองห้าสิบ มันจะเหลือสิบยี่สิบห้า มันจะได้ยี่สิบสี่บาท แสดงว่าต่อหนึ่งเมตรเนี่ยน้องซื้อผ้ามายี่สิบสี่บาทเราก็เลยสรุปว่าซื้อ ผ้ามาราคาเมตรละคือต่อหนึ่งเมตรเนาะ เมตรละยี่สิบสี่บาทคนนี้คือคนที่โจทย์ต้องการจบเนี่ยมันจะเป็นแนววิเคราะห์แบบเป็นแนวโจทย์ปัญหาแบบนี้เนี่ยแก้ไปแก้มา อ๋อนะให้น้องดูกันว่างงไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องตอบยี่สิบสี่บาทได้เลยนะ เมตรละยี่สิบสี่บาท โอเค เดี๋ยวข้อสองเรามาต่อกันในคลิปหน้านะ